BoBoiBoy แก๊งจิ๋วซ่าพิทักษ์โลก เจ้านายครับเจ้านาย เอ๋เจ้านายของเราหายไปไหนเนี่ย ผมทำภารกิจขโมยจดหมายแฟนคลับของ BoBoiBoy สำเร็จ
นายท่านออกไปแล้ว
เอ๋ออกไปไหนอะ
เขาออกไปซื้อเสื้อผ้า
โอ้ถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็ต้องเขียนจดหมายตอบแฟนคลับเองเหมือนที่เจ้านายสั่งไง
แล้วเราจะทำยังไงล่ะ
ฉันจะเป็นคนตอบเธอก็เป็นคนพิมพ์แล้วก็กดส่งไง โอเคจดหมายฉบับแรกฉันชื่อทิโมธีทอมอายุ10 ขวบฉันอยากจะถามว่าทำไม BoBoiBoy ไม่ไปโรงเรียนเลยเขาไม่โดนทำโทษบ้างเหรอ เจ้าหนูทิโมธีทอม Cartoon เรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงปิดเทอมนะสิฉะนั้น BoBoiBoy ก็เลยไม่ต้องไปโรงเรียนเขามาที่เกาะนี้เพื่อมาอยู่กับปู่ของเขาตอกอาบาหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาหลายปีจนจำหน้ากันแทบไม่ได้เลยล่ะ
BoBoiBoy
อาตอก
BoBoiBoy
ฮะ
หลานโตขึ้นเยอะเลยนะ BoBoiBoy
ลุง
อืม เอ้ย
ผมไม่ใช่ BoBoiBoy
เอ้ย
ว้าวปู่ไม่แก่ขึ้นเลยนะครับเนี่ย
เอ้ยหลานไปกอดใครเข้าน่ะนั่นไม่ใช่ปู่
ฮะ เออ <laughs> ขอโทษครับ
แหมลุงก็จำผิดเหมือนกันมา
<laughs> ต่อไปเลยต่อไปเลยขอบคุณมาก
ตอบจดหมายเรียบร้อย
คำถามต่อไปมาจากอารมุกรรมจากถนนซิมปัง 88000 ทำไมอดูดูถึงได้ตื่นเต้นหลังรู้ว่าโลกมีโกโก้อยู่เยอะมากเขาจะไม่ตื่นเต้นได้ยังไงเล่าเพราะว่าพลังโกโก้ที่เคยมีบนดาวบ้านเกิดเขาหมดเขาก็เลยเลือกเดินทางมาที่โลก
เมื่อ 30,000 ปีที่แล้ว เผ่าพันธุ์เอเลี่ยนที่ชื่อว่าคิวบอยแข่งขันกันทำธุรกิจจนลืมไปว่าธรรมชาติน่ะสำคัญแค่ไหน พวกเขาสร้างโรงงานหลายแห่งทำให้เกิดมลพิษจนฆ่าสิ่งมีชีวิตและพันธุ์พืชบนดาวไปเกือบหมด
เอาแล้วเผ่าพันธุ์ของเจ้านายรอดชีวิตมาได้ยังไงอ่ะมีแก๊สพิษนี่
เพราะเขาไม่มีจมูกไง
เอ๊ะว้า รีบปิดจมูกเร็วเข้าเจ้านาย
เฮ้ ฉันไม่มีจมูก
โอ้ผมลืมไป
พลังโกโก้เป็นขุมพลังที่ไม่สิ้นสุด
ใช่ทรงพลังมากซะจนสามารถเปิดระบบ Power Sphere อย่างออโตบอทได้
จริงสิ แล้วนายมาได้ไง
ฉันน่ะเหรอแค่เปิดน้ำใส่ฉันก็ทำงานได้แล้ว <laughs> โอ้ยรู้สึกเศร้าไงไม่รู้ <laughs> เอาละคำถามต่อไปเหอะ คำถามนี้มาจากฮัมเซนทอมทำไมเอ๋ นี่เป็นพ่อของเจ้าเด็กทิโมธีทอมเมื่อกี้นี้นี่มีแฟนคลับอายุ55 ปีด้วย
เหมือนผู้ชายคนนี้ใจรักสนุกแบบเด็ก
ดีคำถามของผมก็คือทำไมโพลบถึงคิดว่ามนุษย์จะกินอะดูดูและทำไมโพลบชอบทำตัวแปลกๆถามอะไรเนี่ยจะไม่ได้แปลกนะอ้างอิงจากการวิเคราะห์ของฉันข้อ 1 มนุษย์กินทุกอย่างที่เป็นสีเขียวข้อ 2อะดูดูเป็นเอเลี่ยนที่มีตัวสีเขียวและข้อ 3 ฉันก็เลยขอสรุปได้ว่ามนุษย์จะกินเอเลี่ยนตัวสีเขียวอย่างเจ้านายเธอว่าไหม
อันที่จริงโพลบยังเป็นหุ่นยนต์ต้นแบบอยู่ในช่วงทดลองใช้ศักยภาพเขายังไม่เต็มร้อยน่ะ
ใช่แค่รดน้ำใส่ก็ทำงานได้แล้ว โอเคคำถามข้อ 4 คำถามของอาชองฉันคือสุดยอดแฟนคลับสุดพิเศษหมายเลขหนึ่งของ BoBoiBoy บลาบลาบลาฉันมี 3 คำถามคำถามแรก BoBoiBoy มีพลังอะไรบ้างเอาไหนบอกเป็นสุดยอดแฟนคลับแต่ไม่รู้ว่า BoBoiBoy มีพลังอะไรบ้างเนี่ยนะ ต้องเปิดคลิปให้ดูละ BoBoiBoy สามารถควบคุมธาตุได้เช่นสายฟ้าลมและดินเพื่อสู้กับฉันและเจ้านาย
ฉันคือ BoBoiBoy สามารถควบคุมลม ดิน และสายฟ้า
เท่มากเลย
ไม่ใช่แค่นั้นเขายังแยกเป็น3ร่างได้ด้วย
และฉันยังแยกร่างได้อีกด้วย BoBoiBoy พลังแยกร่างธาตุ
BoBoiBoy เย่
นายเป็นอะไรเนี่ยโอเคไหม
คำถามต่อไปก็แล้วกัน ทำไมออโตบอทถึงให้พลังแก่ BoBoiBoy แทนที่จะให้อดูดู ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ได้ยินเจ้านายละเมออยู่ทุกคืนเลยแหละ
ทำไมถึงให้พลังกับเจ้า BoBoiBoy ทำไมออโตบอท
เฮ้ยนั่นเพราะโกโก้ต๊อกอบาไปเปิดระบบเขา
คอมพิวเตอร์ใส่โกโก้ลงไม่ได้เลย
ได้ค่ะนายท่าน
<laughs> ยอดเยี่ยมเดี๋ยวพลังโกโก้นี้ Power Sphere จะสามารถทำงานได้สักที
อย่างนี้เองก็ถึงมีพลัง ฉันต้องเอาโกโก้คืนมา ฮ่าฮ่า
เจ้านาย ฉันชื่อออโตบอท
ต้องการอะไรจากฉันบอกมานะ
ฉันเพิ่งให้พลังนายไง
ฮะพลังเหรอ
ใช่พลัง
แกเอาพลังให้เขาได้ยังไง
ก็ฉันถูกตั้งโปรแกรมเพื่อให้พลังกับคนที่เปิดระบบฉัน
ฉันนี่ไงที่เป็นคนเปิดระบบแกไม่ใช่เขา
เอ้าเป็นอย่างนั้นหรอกเหรอ
เฮ้เดี๋ยวนะแต่นายขโมยโกโก้ของฉันไปเปิดระบบนี่นาซึ่งแปลว่าฉันนี่แหละเป็นเจ้านายของเขา
ใช่ผู้มีเหตุผล
นี่เป็นเหตุผลที่เขาคอยตาม BoBoiBoy แถมยังไปช่วยต๊อกที่ร้านด้วย
นี่ปู่อยากถามอะไรหน่อย
อะไรเหรอครับปู่
ออโตบอทที่เขาตามหลานไปทุกที่เพราะว่าหลานเปิดระบบเขา
ครับ
ฮะแล้วหลานใช้โกโก้ของใครไปเปิดระบบล่ะ
ก็ของปู่ไง
ฮ่าฮ่าแล้วก็แปลว่าปู่เป็นเจ้าของสิใช่ไหม
เอาไม่นะ
ดีใจจังที่มีคนมาช่วย
ว้าว
ได้งานแล้วสินะ
นี่แหละนะชีวิต
เจ้าคนทรยศเอาล่ะคำถามที่3ของอาชองช่วยส่งของขวัญมาที่บ้านฉันได้ไหมไม่ได้ขอบคุณและลาก่อนชอบขอของฟรีนิสัยไม่ดี ไปคำถามข้อที่5ดีกว่าภาพวาดของฉันสวยไหม ว้าวมันเท่มากเลยนี่ fan art BoBoiBoy BoBoiBoy กำลังกินไอติมน่ารักอ่ะ โอ้ภาพนี้ตอน BoBoiBoy โตเป็นหนุ่มแล้วอุ้ยโอ้โอ้ ถ้าฉันโตเป็นหนุ่มฉันอยากสูงเท่ล้อหล่อแบบ BoBoiBoy นี่อะไรอีกภาพเหรอ ภาพคุณนายพลบ
ขี้เหร่มากใจเย็นโพลบใจเย็น
สุดยอดเจ๋งที่สุดเลย ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันก็มีแฟนคลับ
ก็เอาเถอะอ่านคำถามต่อไปเถอะนะ
แหมเธออิจฉาฉันเพราะเธอไม่มีแฟนคลับใช่ไหม โอเคคำถามจาก Shadow Hunter 98อู้ชื่อเท่จังเลย ทำไมอาดูดูกับโพลบถึงแพ้ BoBoiBoy ทุกครั้ง BoBoiBoy ไม่มีจุดอ่อนเลยเหรอพูดเป็นเล่นทำไมจะไม่มีจุดอ่อน BoBoiBoy ในขี้ลืมเป็นที่หนึ่ง
นี่ไงเดี๋ยวฉันพาไปก็ได้นะ
ไม่ใช่ไม่อยากให้ช่วยนะฉันแค่อายนะมิมี่
ฮะมิมี่เหรอฉันชื่อแฮนนา
โอ้จริงเหรอฉันนึกว่าชื่อมิมี่
เฮ้ยรู้เปล่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
อ้าวฮารามุกัมไม่เจอกันนานเลยนะใช่เหม่งพูดถูกเอ๊ะ กล้าดียังไงอะ อาโกโก้ โอ้เรียกชื่อผิดเหรอ พัก โอ้ฉันจำได้แล้วล่ะ อับราฮัม
ฉันชื่ออาโดโด
บอกแล้วไม่เชื่อเขาขี้ลืมจะตาย
ใช่แล้วส่วน Gopal ก็ขี้ตกใจ
ฉันชื่อ Gopal พลังของฉันเหรอฉันสามารถเปลี่ยนวัตถุเป็นอาหารได้ ฮะเท่ใช่ไหมล่ะ
ฮะพลังนายใช้ได้เฉพาะตอนนายกลัวนี่นะ
เฮ้ยแต่ว่าฉันรู้วิธีทำให้ตัวเองกลัวนะดูนี่สิ
ว้าว โอ้รูปถ่ายพ่อเขาตอนกำลังโกรธ
ตายละนี่มอเตอร์ไซค์ของพ่อฉันสวยแล้ว
เขากลัวมากเท่าไหร่พลังจะแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น
ออกไปให้พ้นนะ
โอ้
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้
จากนั้นยานทั้งลำก็กลายเป็นอาหาร
ส่วนจุดอ่อนของหญิงพลังความเร็วของเธอจะลดลงตอนเธอจาม
เฮ้ ฉันชื่อหญิงพลังของฉันคือวิ่งได้เร็วมาก อยากเห็นไหมว่าเร็วแค่ไหน ฮะใครเนี่ย ฉันมาไกลใช่ไหม ไม่นะฉันจะเสียพลังถ้าฉันจาม
แต่ถ้าเธอจามอีกรอบหนึ่งพลังก็จะกลับมาเหมือนเดิม
เย้ ขอบคุณนะ
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหญิงเป็นหวัดล่ะ
ก็คงจะวุ่นวายน่าดูเลยอ่ะ
แล้วแฮนนาล่ะ
สวัสดีจ้าฉันชื่อแฮนนาฉันบินได้
ว้าว
ฉันยกของหนักได้ด้วยไม่ต้องห่วงนะคะคุณเอเลบี้เจ้าหนูไม่อยู่แล้วล่ะค่ะ
ว้าว
และที่สำคัญที่สุดไปเลยนะฉันทำคุกกี้ได้อร่อยมาก
ใช่แฮนนาไม่มีจุดอ่อนอะไร
เธอมีนะคุกกี้ที่เธอทำไม่อร่อย
ไม่จริงอะฉันว่าอร่อยดีออก
นี่จ้ะลองชิมสิ
รสชาติยังกับกระดาษทรายเนี่ย
ไงนะ
เปล่าฉันผิดไปแล้ว
อร่อย
เหมือนกินกระดาษทราย
มันไม่ปลอดภัยสำหรับมนุษย์ทุกคนเป็นลมหมดหลังกินคุกกี้
อร่อยใช่ไหม
รสเหมือนกระดาษทราย
ไม่ใช่แค่นั้นขนาดแมวยังแย่
ไม่รู้มีสูตรลับอะไรที่ทำให้รสเป็นกระดาษทราย
อ่าฮะถ้าอยากรู้ว่ามีสูตรลับอะไรติดตามชมตอนต่อไปนะ
โอเคส่วนผสมก็คือ แป้งสาลี30ถุงน้ำตาลอีก20ถุงช็อกโกแลต30แท่งเนย5แท่งผงแกงกะหรี่ตะไคร้น้ำมะนาวผงอบเชย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะทำคุกกี้หรือแกงกะหรี่
โอ้ เราต้องรอดูตอนต่อไปพอฉันได้สูตรมาแล้วฉันก็จะทำคุกกี้กินเองได้ คำถามข้อที่157แล้วล่ะทำไมอดูดูอยากได้โกโก้ของต๊อกอาบาซิเหลือเกินโกโก้ของคนอื่นไม่ดีตรงไหนโอเคที่เจ้านายอยากได้โกโก้ของต๊อกอาบามากกว่าใครเพราะโกโก้ต๊อกนั้นทรงพลังที่สุด
ต๊อกอาบามีสูตรลับที่ทำให้เขาปลดล็อกขุมพลังสูงสุดแห่งโกโก้อย่างที่ไม่เคยมีใครทำได้
ฉันคือสุดยอดคุณนายปลอมใช่แล้วฉันกับเจ้านายถึงกับต้องปลอมตัวเข้าไปเพื่อแอบฉกตำราสูตรลับของต๊อกอรุณสวัสดิ์จ้ะ
อืม
ไฮ
เอ๋ดีฮะ ตำราสูตรลับตำราสูตรลับของต๊อกอาบาจงดูตำราสูตรลับของต๊อกอาบา ตอนเช้า$3.50ของ Gopal <laughs> ตอนบ่าย $7.20 ของ Gopal ตอนค่ำ $5.90 ปลอผ่านมา3 เดือนแล้วที่ Gopal ติดเงิน
เอ๊ะนั่นมันสูตรลับตรงไหน
สรุปนั่นมันแค่หนังสือจดหนี้และไม่นานพวกเราพยายามสร้างโกโก้ขึ้นมาเอง ฉันคือปีศาจเครื่องซักผ้า แต่ฉันกลายร่างเป็นแค่เครื่องซักผ้า
ไม่ใช่แค่นั้นนะพอนายท่านรู้ว่าโกโก้ทั่วไปสามารถเปลี่ยนโคลกเป็นเครื่องซักผ้าได้เขาก็ทำการทดลองเพื่อเปลี่ยนโคลกเป็นอีกหลายอย่างเช่นเครื่องดูดฝุ่น เตาอบ กระทะ และก็ถังแก๊ส
น่าเศร้าเสียเหลือเกินมันรู้สึกแย่กว่าโดนปาขวดใส่ทุกวันซะอีก
ชีวิตก็งี้แหละโลก
ทำไมต้องเป็นฉันด้วยเจ้านายไม่เคยสั่งให้เธอทำนู่นทำนี่เลยเป็นฉันทุกครั้งที่คอยกวาดพื้นละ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 เอาน้ำไปให้ดื่มแล้วผมล่ะมีภารกิจให้ผมไหมครับ
มีสิไปเอาน้ำมาให้ฉันดื่ม
แค่นี้เหรอแถมฉันต้องทำรายงานนู่นนี่
ครับรายงานสิ
สัตว์เลี้ยงเจ้านาย
ไปที่คำถาม158เถอะ เกิดอะไรขึ้นกับมัลติมอนสเตอร์และ Papazola
อันที่จริงแล้วหลังจากที่มัลติมอนสเตอร์ช่วย BoBoiBoy พวกเขาก็กลับไปที่บ่อน้ำยาพิษตัดสินใจอยู่ที่นั่นแล้วก็สร้างหมู่บ้านขึ้นมา
Papazola ในทางกลับกันเขาเริ่มไปสัมภาษณ์งานเพื่อให้มีงานทำบนโลกใบนี้
แต่ว่าเขาสอบสัมภาษณ์ไม่ผ่านสักตำแหน่งที่สมัครจนเขาแต่งหนังสือชื่อว่า1,100เหตุผลที่ทำให้สอบสัมภาษณ์ไม่ผ่านคู่มือการสอบสัมภาษณ์ที่ดีที่สุดแห่งยุค เคล็ดลับข้อที่1ระหว่างการสัมภาษณ์ก็คืออย่าทำอวดเก่ง คุณมีคุณสมบัติดีอะไรถึงมาสัมภาษณ์คนแบบผมได้ฮะ และอย่ากลัวที่จะทำผิดพลาด
คุณเข้าใจผิดแล้วผมสิต้องเป็นคนสัมภาษณ์คุณ
ผมแค่เป็นคนมั่นใจ ผมไม่เคยทำผิด
ไปประตูอยู่ทางโน้นออกไป
ขอบคุณ วางจำหน่ายแล้วทุกร้านหนังสือชั้นนำ
พอได้แล้วนายพูดเวอร์เกินไป
แหมก็แน่ล่ะฉันเป็นแฟนคลับเขา จดหมายฉบับต่อไปมาจากคุณแม่ที่กังวลทำไม Gopal ถึงเปลี่ยนวัตถุเป็นขนมกินเล่นที่ไม่ดีต่อสุขภาพฉันกังวลค่ะไม่ต้องกังวลเลยครับตอนที่ผ่านมา Gopal นะเริ่มเปลี่ยนวัตถุเป็นอาหารเพื่อสุขภาพบ้างแล้วอย่างเช่นข้าวผัดไข่
เฮ้ย เปลี่ยนเป็นข้าวผัดไข่ ผัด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 ไข่
และเค้กมะพร้าว
เปลี่ยนเป็นเค้กมะพร้าวเดี๋ยวนี้เค้กมะพร้าว
แล้วก็กล้วยทอด
จงเปลี่ยนเป็นกล้วยทอด ช่วยด้วย
ใช่แล้วทั้งหมดนั่นก็เพราะว่า
เปลี่ยนเป็นแครกเกอร์ฮะอย่าให้เปลี่ยนอะไรอีกมะ
ฮ่าฮ่าเปลี่ยนทั้งหมดนี่ให้หน่อยสิ
จัดไปโยนไปเลยพวก
ย่า
<laughs> ย่าย่าย่า
เฮ้ยพวกนายทำอะไรกันนะ
ไม่นะ
เอาได้ทำไร
ไม่รู้เหรอว่าอาหารขยะมันไม่ดีต่อสุขภาพ
<laughs> ก็รู้แหละ
แต่มันอร่อยอะ
เฮ้ยแน่แล้วว่าต้องอร่อยแต่มันไม่ดีต่อสุขภาพ
ไม่เอาน่าฉันก็สุขภาพดีนะ อุ้ย
เฮ้ Gopal ฝันของนาย
ฝันฉัน
มาเร็ว Gopal ต้องพานายไปหาหมอฟัน
ต้องเลิกกินอาหารขยะและกินแต่อาหารที่มีประโยชน์แล้วก็จะมีสุขภาพแข็งแรงเข้าใจนะ
ข้อความนั้นส่งตรงมาจากหนูน้อยแฮนนาขอบคุณแฮนนา
เอาล่ะคำถามต่อไป
โอ้ไม่คำถามโบนัสแล้ว คือทำไม BoBoiBoy ชอบพูดซ้ำไปซ้ำมาในทีวี อุ๊บอุ้ยโทษทีจดหมายขาดแล้วอุ้ยตา
ไม่เป็นไรขาดแต่ก็ยังอ่านได้
อุ้ยตาไฟลุกแล้วด้วย งั้นคำถามต่อไปเลยนะ จากหนูน้อยอดัมถ้า BoBoiBoy ร่างสายฟ้ากลายเป็น BoBoiBoy ร่างพายุแล้ว BoBoiBoy ร่างดินกับลมล่ะเปลี่ยนเป็นคนขี้ฉาไงเยอะ อุ้ยฉันทำอะไรผิดอ่ะ
BoBoiBoy ลมเปลี่ยนเป็นพายุไซโคลนส่วนดินก็เปลี่ยนเป็นแผ่นดินไหว
เราไปดูภาพในตอนนั้นกันดีกว่า
เอาละ
มาเลย
พร้อมนะ
โอ้น้อยออก
หยุดก่อนที่จะทำคนอื่นบาดเจ็บ
พวกนายโอเคหรือเปล่า
โอ้ยเท่จัง
สุดยอด
เกิดอะไรขึ้นต่อ จะต้องดูให้ได้รอไม่ไหวแล้ว
อย่าพลาดตอนจบซีซั่นแรกของ BoBoiBoy นะ
ในที่สุดเราก็ตอบจดหมายจากแฟนคลับ BoBoiBoy ครบ
เฮ้ พวกแกทำอะไรกันอยู่นะ
เราเพิ่งตอบคำถามในจดหมายแฟนคลับของ BoBoiBoy เสร็จนะครับเจ้านาย
เยี่ยมไปเลยฉันรู้ว่าฉันพึ่งพวกแกได้ว่าแต่พวกแกตอบจดหมายแฟนคลับพวกนั้นในแนวไหน
ก็ตอบแบบสุภาพและจริงใจไงครับ
อะไรนะฉันบอกให้แกตอบแบบหยาบคายไม่ใช่เหรอแฟนคลับจะได้เกลียดเจ้า BoBoiBoy ไม่ใช่ให้ตอบแบบสุภาพ
เอาผมขอโทษครับเจ้านายขอโทษ
แกนั้นมันตัวสร้างปัญหา
ใจเย็นก่อนค่ะนายท่านเหมือนโพลบจะลืมตอบไปหนึ่งฉบับค่ะ
อ๋อแค่หนึ่งเลย ไปยังเดฉันจะตอบกลับให้หยาบที่สุดเจ้ามนุษย์คนนี้จะได้เกลียดเจ้าเด็ก BoBoiBoy <laughs> เนี่ยตอบจดหมายนี่เดี๋ยวนี้เลย
ได้ค่ะนายท่าน
<laughs>
2 วันผ่านไปเจ้านายเจ้านายเราได้รับจดหมายเจ้านาย
ฮะจดหมายอะไร
ไม่รู้ครับหรือว่าบิลเก็บค่าไฟก็ไม่รู้
เฮ้ยนี่มันจดหมายที่ฉันเคยตอบไปวันก่อนนี่นา นี่แกเป็นแฟนคลับเจ้า BoBoiBoy ที่เขียนจดหมายหาเขางั้นเหรอ
คือ
เจ้าง้อมานี่เลย
ขอโทษครับเจ้านายขอโทษ